ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลาก ชาวบ้านในหลายพื้นที่ต่างเข้าพากันนำอุปกรณ์ออกหาจับปลากันอย่างคึกคัก ซึ่งปลาที่ได้ก็มีอยู่หลากหลายชนิด ทั้งปลาพื้นบ้านทั่วไป รวมถึงปลาแปลกๆที่หลายคนอาจจะไม่เคยพบเห็น ซึ่งภาพที่เห็นอยู่นี้ก็คือปลาลิ้นหมา หรือชาวบ้านในหลายพื้นที่อาจเรียกชื่อที่แตกต่างกันออกไป โดยชาวบ้านในแถบภาคอีสานเรียกกันว่าปลาป่าน ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่ในวงปลาลิ้นหมา โดยปลาลิ้นหมาหรือว่าปลาป่านที่เห็นอยู่ในขณะนี้มีรูปร่างคล้ายกับหยดน้ำ ตาอยู่ชิดกัน ปากเล็กและเบี้ยว ครีบมีลักษณะเชื่อมต่อกันเกือบทั้งลำตัว ครีบเล็กมาก ลำตัวด้านบนเป็นสีน้ำตาลเข้ม มีแต้มสีคล้ำตลอดทั้งลำตัว มีแต้มจุดสีคล้ำตลอดแนวครีบ ครีบมีขอบสีจาง มีจุดประสีคล้ำกระจาย ลำตัวด้านล่างสีขาว เกล็ดเป็นแบบสาก ขนาดลำตัวประมาณ 10 เซนติเมตร ปลาชนิดนี้ส่วนใหญ่จะพบในแม่น้ำชี ชอบอาศัยบริเวณพื้นท้องน้ำ ว่ายน้ำโดยขนานไปกับพื้น และก็เคลื่อนไหวพลิ้วตัวตามแนวขึ้นลง สามารถที่จะมุดใต้พื้นทรายหรือว่าโคลนได้เวลาตกใจ ซึ่งในการดักจับปลาป่านนี้ ชาวบ้านจะดักจับด้วยวิธีใส่ลอบ ซึ่งปลาชนิดนี้ไม่ค่อยพบเห็นได้บ่อยครั้ง และหาจับได้ยากมาก มีให้พบเจอในช่วงฤดูน้ำหลากเท่านั้นครับ